อัปเดตพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อยจ้า ขอบพระคุณมากๆ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ เจ็ดถึงสิบสอง พฤษภาคม หกแปด เกษตรกรทั่วประเทศโปรดระวัง ฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนสะสม อาจจะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดค่ะ ส่วนทะเลอันดามันจะมีคลื่นแรง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง เพื่อลดกับความเสี่ยงนะคะ ควรเตรียมวางแผนรับมือล่วงหน้าป้องกันเสียความเสียหายที่จะเกิดขึ้น สำหรับภาคเหนือให้ดูแลระบบระบายน้ำให้พร้อมใช้งาน ระวังโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา สัตว์ปีกไม่ควรให้พื้นคอกชื้นแฉะ ภาคกลางระวังเรื่องการระบาดของโรคพืชจากเชื้อรา สัตว์ปีกระวังเรื่องเกี่ยวกับโรคทางเดินหายใจ พื้นที่ลุ่มต่ำ ทำทางระบายน้ำออกจากแปลงค่ะภาคอีสาน พื้นที่ลุ่มต่ำให้ปรับปรุงทางระบายน้ำให้พร้อม ระวังโรคพืชที่จะเกิดจากเชื้อรา สัตว์เลี้ยงไม่ควรอยู่ในที่ที่ชื้นแฉะ ภาคใต้ชาวสวนทำทางระบายน้ำในแปลงปลูก สัตว์น้ำตรวจสอบคัน บ่อเลี้ยงให้แข็งแรง ทะเลอันดามันเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง ภาคตะวันออกไม้ผลระวังโรครากเน่าโคนเน่า สำรวจดูแลโรงเรือนไม่ให้มีรอยรั่วซึมระวังโรคปากและเท้าเปื่อยในสัตว์เท้ากีบค่ะ เรามาดูปริมาณฝนกันบ้างนะคะ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ สี่สิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคอีสานอยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคกลาง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคตะวันออก หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันตก หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ สำหรับเรื่องความเร็วลม ภาคเหนืออยู่ที่ ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคอีสานอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ